เครื่องดนตรีเครื่องดนตรี เครื่องตี กีตาร์กีตาร์กีตาร์ไวโอลิน
วิทยุด้วยวิทยุ
แคนดี้สมบัติ
กล้องมาแล้วกล้องมา กล้องยิงตูดใช่ไหม พร้อมพี่พร้อม
พร้อมแล้วข้างในบอกพร้อม
โอ้ข้างในพร้อม
ข้างในพร้อมแล้วครับ
โอเค ซ้อมนะครับซ้อม
ท็อปถ้ามา
โอเค ready เอา music
ตึกแดงๆตรงหน้า hotel
and action.
One, two, three.
ครับครับ
ท็อป1 1 1ม้าได้แล้วไปเอาม้าท็อปรับม้าที่
น้องครับเอามาเลยมา
กูกำลังจะมามุมนี้แหละ
ถ้าตอนนี้
เกมมี ND อะไรบ้างไหม ND 6
ไหนม้าอยู่ไหนพี่
อ่ะ
พร้อมกัน
ตรงนั้นแหละแถวๆนั้นแหละ
แล้วหันหน้ากลับ
หันหน้าไปทางนี้แหละเมื่อเช้าก็จูงมานี่
โอเคอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลย
อ่า
พร้อมนะ
1 1 1คนจูงม้าขอมีนิดหน่อย
จน Can you dance? No, just stay there and dance.
แล้วก็คุณลุงอ่ะกับหลานอ่ะมีนิดนึงหลานปรบมือ
โอเคเปิดเท่าไหร่
กล้องอยู่ในห้อง ก็เดินออกมา
เอาไหมพี่
เฮ้ยแล้วเราไม่ได้บังใช่ไหม
ไม่หรอก
โอเค ready
ตอนแรกไม่รู้ว่ากล้องอยู่
กลางกลาง
โอเค ready music and action. Keep smiling, smiling. Keep smile.
หนึ่งมูดนักดนตรีออกไปอีกหน่อย ท็อปนักดนตรีทั้งก้อนเลยนะ